Forever seems like a long time, but nothing seems like a long time when I'm with you. I feel like I'm walking on water since the day that I asked your father to let go of his daughter. So give me your blessing, sir. I'll give her all that I've got. It doesn't look like much, but it sure feels like a lot.
A ทำงานบริษัทขนส่งสินค้าระหว่างประเทศชื่อดังระดับโลกที่มีอักษรย่อขึ้นต้นด้วย A ลงท้ายด้วย X ตรงกลางมีตัว P และตัว E โถ ย่อซะขนาดเนี้ยใครจะไปเดาถูก
สวัสดีครับขอสายพี่พรทิพย์หน่อยครับ
อ๋อพี่โต้งไม่อยู่ที่โต๊ะอะค่ะจากไหนคะ
กิฟต์ทำงานในบริษัทส่งออกสิ่งทอชื่อดังระดับกาแล็กซี่ที่เอ่ยชื่อมาใครๆก็ต้องรู้จัก
อ๋อ กลางวันเหรอ กลางวันไหนวะ กลางวันไหนวะ
โอเคขอบคุณมากครับไม่ทราบว่าชื่อคุณอะไรเหรอครับ
อ๋อชื่อกิฟต์ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับคุณกิฟต์สวัสดีครับ
และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่ทำให้ทั้งเขาและเธอได้คุยกันบ่อยขึ้น
อ๋อพี่โต้งไม่อยู่ที่โต๊ะอะค่ะจากไหนคะ
เอครับเมื่อกี้ผมฝากไอเซฟไปให้นะครับฝากแจ้งพี่โต้งให้ด้วยนะครับ
อ๋อถ้าเป็น ISF คุณ A แฟกซ์หากิฟได้เลยนะคะกิฟเป็นคนจัดการเองค่ะ
อ๋อได้ครับเบอร์ต่อคุณกิฟต์เบอร์อะไรนะครับ
8514ค่ะ
โอเคได้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เมื่อกี้ผมฝาก booking ไปให้นะครับ
อ๋อได้รับแล้วค่ะเดี๋ยวเอาให้พี่โต้งให้นะคะ
โทษทีนะครับคุณกิฟต์โทรมารบกวนเวลากินข้าวพอดีเลย
ไม่เป็นไรค่ะยังอยู่ที่โต๊ะพอดีแต่เดี๋ยวกำลังจะออกไปกินข้าวเที่ยงแล้วอะค่ะ
โอเคได้ครับงั้นผมไม่รบกวนแล้วครับงั้นกินข้าวให้อร่อยนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับขอสายพี่โต้งหน่อยครับ
พี่โต้งก็อยู่ที่โต๊ะนะคะงั้นเดี๋ยวกิฟโอนสายให้นะคะ
อ๋ออ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่รู้ทำไมสายมาเด้งมาที่คุณกิฟต์ได้ครับงงจังเอาเป็นว่าฝากแจ้งพี่โต้งให้หน่อยก็ได้นะครับว่าผมฝาก booking ไว้ให้ก็พอครับ
อ๋อเหรอคะได้ค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อแล้ววันนี้คุณกิฟต์ไปกินข้าวที่ไหนครับเนี่ย
ค่ะก็แถวเนี้ยแหละค่ะ
ไม่รู้เพราะว่าความบังเอิญพรหมลิขิตหรือว่าตั้งใจกดผิดกันแน่ที่ทำให้เขาและเธอได้คุยกันแต่ก็นั่นแหละครับอย่างที่ใครๆเขาบอกความรักมันมีหนทางของตัวเองเสมอ และหลังจากนี้ไปคงไม่มีแล้วละความบังไปคงไม่มีแล้วละความบังเอิญมีแต่ความตั้งใจล้วนๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนี่น้องสาวเราเองนิว
อ๋อสวัสดีครับนิวน้องสาวสวยนะครับเนี่ยหัวโตเชียว หยอกหยอก <laughs> ไปกินข้าวกัน
I never really know what love is, but whatever it is, I feel it in your kiss. You waltzed in like somebody planned it all. I feel right.
หนังสนุกดีนะกิ๊บ
นั่นคือการจับมือกันครั้งแรกของเขาทั้งสองคนและหลังจากนั้นเขาและเธอต่างก็ไม่เคยปล่อยมือจากกันอีกเลย
But it sure feels like a lot. So take my heart and take my hand. Take my heart Take my hand. Take my heart and take my hand again and again. Right where we stand.
Take my heart and take my hand. I'll be your lover and I'll be your friend. Take my heart and take my hand again and again.
Right where we stand. Ooh, too good to be true.
I wanna spend my life with you. I wanna spend my life with you. Too good to be true.
Wanna spend my life with you.
Wanna spend my life with you.